คืออยากเผ็ดๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่ป้าพาทำพากินกลับมาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แม่ป้าได้ ตำซั่วค่ะพี่น้อง คืออยากแห้งๆค่ะ มีตำซั่วใส่นมจีนใส่หมูยอเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมี แหนมหมูนิดนึงค่ะแล้วก็โครงไก่ทอดค่ะแล้วก็มีผักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะ ขอปั่นข้าวฮองท้องกันเด้อพี่น้องกินกับแหนมกัน ตำซั่วขนมจีน ใส่นมจีนหลายกว่าเส้นบักหุ่งค่ะพี่น้อง คืออยากแนวนี้ค่ะ ใส่กับหมูยอนำค่ะ ขนมจีนเส้นเหนียวๆค่ะพี่น้อง ใส่กับผักสลัดกรอบ คืออยากเผ็ดๆเนาะค่ะ แซ่บ แซ่บนัวคักจ้ะ ใส่หัวหอยนำเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> เขือเทศสีดาหวานๆ <coughs> ค่ะ อ๋อ เขือเทศราชินีเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่ามะเขือเทศสีดา มะเขือเทศสีดาน่ะมันสิหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิมค่ะพี่น้อง หุ่งเหิมหน่วยน้อยๆ ใส่หัวบักหอยนำค่ะ เผ็ดๆค่ะพี่น้อง กินเผ็ดๆยังส่วง มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ แซ่บแซ่บตำบักหุ่ง หัวหอย หมูยอค่ะพี่น้อง ตูดไก่ทอดค่ะ ตำซั่ว ตำซั่วเผ็ดๆ แซ่บสะใจคักค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็อิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ส้มตำ ตำซั่วค่ะ กับโครงไก่ทอดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ